พามาดูแปลงที่ดินสวนผึ้งครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเขตป่าหวายนะครับผมจังหวัดราชบุรีครับ แล้วก็วิวเขาอ่ะเราจะได้แบบประมาณนี้เลยนะครับ แปลงที่กำลังปรับไถเนี่ยเนื้อที่นะครับหกไร่อยู่บนที่สูงน้ำไม่ท่วม ลักษณะเป็นเนิน ขายไร่ละ สองแสนเก้าหมื่น ใครสนใจทักผมเข้ามาได้เลยนะครับผมข้างในเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามีเพื่อนบ้านด้วยนะครับ อันนี้ให้ดูแปลงก่อนมาเดี๋ยวดูดูลองดูวิวครับประมาณนี้เลยอ่าเนี่ยครับ วิวอย่างนี้เลยนะครับผมห่างจากตลาดสวนผึ้งมาเอ้ยตลาดป่าหวายมาเนี่ยประมาณราวๆสัก สามถึงสี่ กิโลได้นะครับ สองแสนเก้าหมื่น บาทต่อไร่ทั้งหมดหกไร่ อันนี้แปลงเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้านนะครับ ถือว่าไม่เปลี่ยวเลย นี่นี่นี่แบบนี้เลยครับผม ไฟฟ้าก็หน้าแปลงมีอยู่แล้ว น้ำประปาก็มีให้นะครับผมสนใจทักครับ